ในอัฟกานิสถานในที่ต่างๆเนี่ยผู้นำเข่นฆ่าผู้คนกันเยอะมาก มันก็น่าจะถึงแล้วนะอีกประมาณไม่กี่ปีนะลองนับซิว่าเหลืออีกกี่ปี1924อันนี้2013แล้วไม่ถึง10ปี ไม่อีก9ปี 8-9 ปีอัลฮัมดุลิลลาห์ขอดุอาเพราะนั้นเราต้องรักกัน เรานี่ต้องรักกันเพราะ คอลีฟะห์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นคอลีฟะห์ของประชาชาติอิสลาม ทุกคนจะอยู่คณะไหนอยู่กลุ่มไหนคอลีฟะห์ของเราที่จะเกิดขึ้นอินชาอัลลอฮ์ขอดุอาเพราะว่าไอเหตุการณ์ในอียิปต์ที่มันเข่นฆ่ากันเหตุการณ์ในซีเรียที่เข่นฆ่ากันในประเทศต่างๆที่เข่นฆ่ากันในอิรักนะครับในอัฟกานิสถานในประเทศมุสลิมเยอะๆที่เข่นฆ่ากันเนี่ยนะ หลังจากสังเกตดูนะ สังเกตสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดนะหลังจากที่เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายแล้วเหตุการณ์ดีๆจะเกิดขึ้นหลังจากนั้น สังเกตนะ นี่แหละ 8-9 ปีข้างหน้าอินชาอัลลอฮ์ขอดุอาให้ชีวิตของเรายังอยู่นะให้ระบบคอลีฟะห์นี่เกิดขึ้น นะครับระบบคอลีฟะห์นี่เกิดขึ้นนะครับอินชาอัลลอฮ์ อิหม่ามมะฮดีทำหน้าที่ปกครองอยู่ประมาณ7ปีหรือไม่ก็8ปีหรือไม่ก็9ปีหะดีษบอกอย่างนี้นะคนในงานบอกว่า อาชะซับอาซินีนเอาซามานียาซินีนเอาติซาซินีนจะปกครองอยู่ประมาณ7ปีหรือ8ปีหรือไม่ก็9ปีไม่แน่นอนเพราะนั้นระหว่าง7ถึง9ปีในอิหม่ามมะฮดีจะปกครองอยู่ยัมละอุลอัรฎอกิสตอนวะอัดลัน ท่านจะปกครองชาวโลกนี้ด้วยความยุติธรรมและความเสมอภาค ในยุคนั้นใครถูกกระทำร้องเรียนได้เลย น่าจะเป็นศาลชะรีอะห์ของโลกแห่งประชาชาติอิสลาม แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจำเป็นจะต้องอพยพไปอยู่นู่นกันหรือเปล่าวัลลอฮุอาลัมนะครับ ตรงนี้นิดนึงก่อนจะจบประวัติความเป็นมาของอิหม่ามมะฮดีนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีรายงานระบุอย่างละเอียดว่าท่านเกิดที่ไหนไม่รู้นบีไม่ได้บอกเกิดที่ไหนเกิดเมื่อไหร่เจริญเติบโตอยู่ณสถานที่แห่งใดและได้รับการเลี้ยงดูจากคนในตระกูลใดไม่รู้ ทั้งที่อุลามะนี่ต่างยอมรับนะหะดีษบอกไว้ชัดเจนว่าเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเหมือนพวกเราเนี่ย เป็นมาจากตระกูลของท่านนบี นะครับเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้วก็รายงานหะดีษบอกแต่เพียงว่าจะปรากฏตัวออกมาเป็นที่รู้จักแก่ปวงชนเนี่ยแถบประเทศตะวันออกไกล ตะวันออกไกลที่ไหนบางรายงานหะดีษระบุอย่างนี้นะ จะปรากฏ ตัวออกมาทางเมืองคูรอซาน แปลว่าไม่ใช่แถบอาหรับ เมืองคูรอซานอยู่ตรงไหนพี่น้องดูแผนที่ ข้างๆนี่เป็นอัฟกานิสถาน เนี่ยข้างนี้อัฟกานิสถาน ข้างนี้คืออิหร่าน ข้างบนนี่คือ ตุรมินิสถาน ประเทศแถบเอเชียไมเนอร์ อยู่ทางตอนเหนือ ของอัฟกานิสถาน คูรอซานจะอยู่ตรงนี้ มีแผนที่ให้ดูเรียบร้อย แล้วอุลามะก็ชัดเจน ปากีสถานอยู่ตรงนี้ นะ นี่ตรงนี้ คูรอซานบริเวณตรงนี้ ระหว่างอัฟกานิสถาน อิหร่าน หรือไม่ก็ตุรมินิสถาน เป็นประเทศแถบเอเชียไมเนอร์ จะออกมานะครับ พอออกมาแล้วก็เป็นที่รู้จักเลย แต่ว่านบีไม่ได้บอกว่าเติบโตยังไง ใครเป็นคนเลี้ยงดู เติบโตอยู่ณที่ไหน แต่ว่าไม่ใช่คาบสมุทรอาหรับ แต่มันมาเกิดแถวแถวไหนอ่ะ เนี่ย อัฟกานิสถาน อิหร่าน แล้วก็ตุรมินิสถาน นะครับ นี่แถบนี้ อย่างนี้จีน นะครับ อันนี้อิหร่าน อันนี้อัฟกานิสถาน อันนี้ปากีสถาน นะครับ รายงานหะดีษบอกว่า อิดารอไอตุมรอยาตอัสซูด เมื่อพวกท่านทั้งหลายพบเห็นกองทัพ ที่มีธงสีดำจำนวนมาก มาจากไหนอ่ะ มาจากประเทศแถบคูรอซาน นั่นแหละ แถวอัฟกานิสถาน แถว อิหร่าน เป็นประเทศ เป็นพื้นที่ที่อยู่คาบเกี่ยวกัน เนี่ย เห็นไหม อิหร่านอยู่ตรงนี้ นะ อิหร่านอยู่ตรงนี้ แล้วก็อัฟกานิสถานอยู่ตรงนี้ พวกท่านทั้งหลายจงเข้าร่วมภารกิจกับพวกเขาเถิด เข้าไปอยู่ในกองทัพนี้ เป็นผู้ชายต้องเข้าร่วมตรงนี้ เพราะแท้จริงในกองทัพนี้เนี่ยมีอิหม่ามมะฮดี คอลีฟะตุลลอฮ์ เป็นคอลีฟะห์ของอัลลอฮ์ สืบแทน เป็นผู้สืบแทนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีบอกไว้แค่นี้ อิหม่ามมะฮดีตายเมื่อไหร่ ตายที่ไหน ตายด้วยสาเหตุอะไร ไม่มีหะดีษบอกไว้เลย เกี่ยวกับการตายของอิหม่ามมะฮดี ไม่มีรายงานหะดีษเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่าภายหลังจากที่ท่านตายไปแล้วเนี่ย ท่านนบีอีซา เดี๋ยวจะได้รู้ว่าท่านนบีอีซาเนี่ย พวกคริสเตียนเขามโนภาพว่าหน้าตาเป็นยังไง ท่านจะลงมาที่ไหน เดี๋ยวจะมีแผนที่บอกให้พี่น้องได้รับทราบ ตอนนี้เราอยู่ในสัญญาณที่เท่าไหร่นะ ที่หนึ่ง อิหม่ามมะฮดีก่อน อิหม่ามมะฮดีไม่มีประวัติศาสตร์อะไร ไม่มีประวัติความเป็นมารายละเอียดมากมายนะ เพียงแต่ว่าที่พี่น้องได้รับข้อมูลไปเมื่อสักครู่เนี่ย มีหะดีษบอกเพียงเท่านั้น ตายเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้นะครับ ระหว่างที่อิหม่ามมะฮดี ฟังให้ดีนะ กำลังปกครองประชาชาติอิสลามในยุคนั้น อัลลอฮ์ได้กำหนดให้ดัจญาล ที่ณเวลานี้มีมาตั้งแต่สมัยก่อนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ หลบซ่อนตัวอยู่ อัลลอฮ์จะให้มันออกมาจากที่หลบซ่อน ระหว่างอิหม่ามมะฮดีปกครองอยู่นะ อิหม่ามมะฮดียังไม่ตายนะ อัลลอฮ์ให้ มะฮดีเนี่ยออกมา อัลลอฮ์ให้ดัจญาลเนี่ยออกมา ซึ่งมันจะออกมาสร้างความวุ่นวายให้แก่ประชาชาติในยุคนั้นอย่างแสนสาหัส จนกระทั่งนบีเองเนี่ยสอนให้เราขอยังไงอ่ะ ก่อนจะให้สลามนะอัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะ มินอาซาบิญะฮันนัม มินอาซาบิลกับร วะมินฟิตนะติลมะฮยาวัลมามาตวะมินฟิตนะติลมะซีฮิดดัจญาล ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์สุดท้ายนะให้พ้นจากความเลวร้ายของดัจญาล ทั้งที่ตั้งแต่ยุคนบีเนี่ยนะ ตั้งแต่ยุคนบีเนี่ยยังไม่เกิดนะนบีสอนดุอาบทนี้แล้วก็แสดงให้รู้ว่าดัจญาลออกมาแล้วไม่มีความชั่วอันใดที่มันจะเลวร้ายไปกว่ายุคที่ดัจญาลออกมา ความเลวร้ายจะเกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นแก่ประชาชาติอิสลามนะ แต่จะเกิดขึ้นกับมนุษย์อื่นๆที่มีความอ่อนแอในด้านอีหม่านหรือเป็นคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาของอัลลอฮ์ นะเอาละ ระหว่างนั้นเนี่ยการปรากฏตัวของดัจญาลนั้นเป็นสัญญาณใหญ่วันแห่งวันอวสานโลก มีรายละเอียดที่เราควรศึกษาให้เกิดความเข้าใจรวมทั้งหาความรู้เกี่ยวกับการป้องกันตัวจากความเลวร้ายของดัจญาลนบีสอนเอาไว้เดี๋ยวนี้ต้องเอาไปให้ได้นบีสอนเรื่องที่จะ เมื่อเผชิญหน้ากับดัจญาล ดัจญาลอาจจะไม่ออกมาหรอกในยุคนี้ แต่เราต้องท่องเอาไว้ ท่องเอาไว้รู้เอาไว้เตรียมพร้อมเอาไว้แล้วก็บอกต่อไปถึงลูก ลูกท่องเอาไว้อาจจะมาไม่ถึงยุคลูกหลานเราสอนกันต่อไปต่อไปเมื่อเผชิญหน้ากับดัจญาลเป็นสิ่งที่น่าแปลกประหลาดมากตาของเราจะมองเห็น ตรงกันข้าม สิ่งที่เป็นไฟจะเป็นน้ำสิ่งที่เป็นน้ำจะเป็นไฟเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้เป็นลำดับขั้นตอนไปนะครับ เอาละ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับสัญญาณแรกว่า สัญญาณแรกอันนี้การปรากฏตัวของใครนะอิหม่ามมะฮดี เป็นสิ่งหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์หรือว่ามีเรื่องราวที่ไม่มากนัก ให้รู้ว่าระหว่างอิหม่ามมะฮดียังมีชีวิตอยู่ ยังเป็นผู้นำทัพยังเป็นผู้ปกครองที่ทรงธรรม แล้วก็ยังเป็นผู้ที่ตัดสินแล้วก็ให้ความยุติธรรมแก่ประชาชาติอิสลามอัลลอฮ์ให้อิหม่ามให้อัลลอฮ์ให้ดัจญาลออกมา ในยุคที่มะฮดียังมีชีวิตอยู่ ก็เลยมาถึงสัญญาณที่สองการออกมาของดัจญาล สัญญาณที่สอง สี่สัญญาณเนี่ยมันจะอยู่ ในภาวะเดียวกันอยู่ในสถานการณ์เดียวกันแต่ว่าอันแรกเนี่ยน่าจะเป็น อิหม่ามมะฮดี ตามที่บรรดาอุลามะได้บอกเอาไว้การออกมาของดัจญาลพี่น้อง อัลลอฮฺอักบัร เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเคยขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากความชั่วร้ายอันตรายของดัจญาล ขอโทษที เดี๋ยวนะ บางทีมันเปิดไว้หลายหน้า สับสนเหมือนกัน <laughs> โอเคการออกมาของดัจญาล บางคนเขาก็มโนภาพดัจญาลเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่ อันนี้เป็นภาพจากปากีสถานเขามโนภาพดัจญาลเป็นอย่างเงี้ยที่นบีบอกตาเดียวไม่ใช่ดัจญาลมีสองตาแต่ว่ามองเห็นได้แค่ข้างเดียว บางคนก็มโนภาพเป็นอย่างนี้ดัจญาลอันนี้เป็นเรื่องมโนภาพนะไม่ใช่เรื่องจริงแต่ว่าไปดูแล้วบางคนโอ้มโนภาพดัจญาลคือสัตว์ประหลาด นะคนตาเดียว คือเป็นสองตาแหละแล้วก็ระหว่างหน้าผากเขียนว่ากาเฟร นะอาจจะเป็นอย่างนี้วัลลอฮุอาลัมบางคนก็บอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นภาพที่เขียน แต่ว่าน่าจะอยู่ในความใกล้เคียงมาก พอสมควร นะนี่เด็กในอียิปต์เกิดมาก็เป็นแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ คนก็บอกจะเป็นดัจญาลหรือเปล่านะตาเดียว <laughs> นะมันก็บอกกันอย่างนี้นี่ในปากีสถานเกิดอย่างนี้ เป็นตาเดียวแล้วข้างบนเนี่ยมีหงอนงอกออกมาหน่อยนึง นะครับเป็นเด็กที่ยังมีชีวิตอยู่นะยังมีชีวิตอยู่คนนี้นะ นี่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ดัจญาลคืออะไร อ้าวมาเรียนรู้กันนิดนึงก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในรายละเอียดของดัจญาล ดัจญาลเป็นสิ่งถูกสร้างของอัลลอฮ์ มีอยู่บนโลกนี้มานานแล้ว แต่ไม่ปรากฏหลักฐานอย่างชัดเจนว่ามีมาตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะท่านนบีเคยเล่าเรื่องดัจญาลให้ซอฮาบะห์ฟังตกกลางคืนซอฮาบะห์นอนกันไม่หลับ แต่เช้ามามาละหมาดซุโบฮ์ที่มัสยิดของท่านนบีมาบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์พวกเรากลัวเหลือเกินว่าดัจญาลมันจะออกมาแถวสวนอินทผลัมหลังมัสยิดเนี่ยนบีบอกไม่ต้องกลัวถ้าดัจญาลมันออกมาตอนที่ฉันยังมีชีวิตอยู่เนี่ยอัลลอฮ์ให้อำนาจแก่ฉันที่จะต่อสู้กับดัจญาลได้ไม่ต้องกลัว แต่ว่าถ้าฉันตายไปแล้วนบีบอก ของใครของมัน ตัวใครตัวมันแต่นบีก็บอกดุอาเอาไว้บอกวิธีการเอาไว้เดี๋ยวเราจะให้พี่น้องได้รับทราบทีละขั้นตอน ดัจญาลได้หลบซ่อนตัวอยู่ในที่แห่งใดแห่งหนึ่งบนโลกนี้ และมันจะออกมาสร้างความปั่นป่วนแก่มนุษยชาติในยุคท้ายๆตามคำบอกที่ท่านนบีได้พูดเอาไว้ อ่ะ ดูนิดนึง คำว่าดัจญาลนี่มาจากคำว่าดาจาลาแปลว่าอะไรโกหก หลอกลวง ปิ้นป้อน ที่เรียกว่าดัจญาลก็เพราะว่ามันจะออกมาโกหกหลอกลวงผู้คน เปลี่ยนความจริงเนี่ยให้เป็นความเท็จ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเชื่ออินนาลิลลาฮุอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ผู้หญิงอย่าโกรธนะนบีบอกส่วนใหญ่ของผู้หญิง จะเชื่อดัจญาล เพราะด้วยคารมคมคายของมันเนี่ยผู้หญิงเนี่ยบอกตรงๆนะว่า จะคล้อยไปตามคารมของคนเพศตรงข้าม อันนี้อย่าโกรธนะ เพราะมุสลิมาเนี่ย ไม่ใช่มุสลิมานะเอาผู้หญิงสตรีเพศเนี่ย เวลาเจอผู้ชายปากหวานเนี่ยอัลลอฮ์เชื่อ ไม่มีใครหรอกที่อยู่ในโลกนี้ที่ฉันจะ รักมากไปกว่าเธอโอ้ หลงไหลเคลิบเคลิ้มเลย รู้ไหมชีวิตของฉันคงหาความสุขไม่ได้ถ้าหากว่าขาดเธอโอ้ แทบจะตาย เราชอบคำหวานๆแต่ ถ้ามีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮ์จะให้วัลลอฮิพี่น้อง ถ้ามีอีหม่านต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงนะอัลลอฮ์จะให้ฟีรอซะ สายตาที่มองคนคนนี้ทะลุปุโปร่งว่ามันมาไม้ไหน วัลลอฮิอัลลอฮ์จะให้ไม่ถูกหลอกได้ง่ายๆขอให้มีอีหม่านที่มั่นคงเพราะผู้ศรัทธาทั้งหลาย เวลาจะทำอะไรเนี่ยมักจะขอดุอาต่ออัลลอฮ์และอัลลอฮ์ก็จะเมตตาให้รู้ว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นยังไง แต่คนบางคนโอ้โห อยากเจอมานานแล้วพูดหวานๆอย่างนี้นะโอ้โห ไปลึกซึ้งอยู่อย่างนั้น ดัจญาล ไม่เชื่อมันได้ยังไงอะดัจญาลบอกมานี่เดี๋ยวทำอะไรให้ดู และเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่มนุษย์ธรรมดาทำไม่ได้เดี๋ยวจะได้ดูอินชาอัลลอฮ์ ดัจญาลเป็นมนุษย์คนหนึ่ง สืบเชื้อสายมาจากยิว นี่นบีบอกเอาไว้นะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับอับดุลอุซซาอิบนุลกอตัน เป็นคนที่อยู่ในสมัยญาฮิลียะห์นบีบอกเพียงแค่นี้แต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครหน้าตาเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ นะบางรายงานบอกว่าดัจญาลมาจากยิวตระกูลอัสบฮาน คนผู้นี้เป็นผู้ที่สืบเชื้อสายมาจากตระกูลคูซาอะห์ตายในสมัยญาฮิลียะห์อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารับรู้เฉยๆแต่ว่าไม่สามารถที่จะมองเห็นภาพหรือเข้าใจอะไรไปได้มากกว่านี้ คนคนนี้ เป็นสิ่งถูกสร้างของอัลลอฮ์อย่างหนึ่งที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อัลลอฮ์ให้อิทธิฤทธิ์ของมันมีมากกว่าพวกเรามีอายุยืนยานกว่าพวกเรายืนนานกว่าพวกเรา มีผมหยิกหยอยหน้าเกลียดร่างกายเนี่ยกำ